สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันศุกร์ที่ 29 มิถุนายนนะคะสำหรับราคาทองคำเมื่อคืนนี้ก็ปิดลดลงไปถึง 28 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ปิดที่ 1550.40 US ดอลลาร์ต่อออนซ์มีความเคลื่อนไหวระหว่าง 1547.60 ถึง 1579.60 นะคะ ราคาทองคำก็ปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะคะ หลังจากเปิดตลาดในสหรัฐ โดยนักลงทุนมีความกังวล ว่าเศรษฐกิจจะชะลอตัวมากขึ้นนะคะ เมื่อศาลสูงของสหรัฐเนี่ยให้คงกฎหมายปฏิรูประบบประกันสุขภาพไว้นะคะ ซึ่งก็จะทำให้ประชาชนเสียเงินซื้อประกันสุขภาพแล้วก็มีเงินน้อยลงนะคะ ที่จะใช้จ่ายซื้อสินค้าอื่นๆนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศออกมาก็ค่อนข้างดีนะคะ อย่างเช่นจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานลดลงมา 6,000 รายนะคะ ก็ทำให้ค่าเงิน US ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น แล้วก็กดดันราคาทองคำนอกจากนี้นักลงทุนนะคะ ก็คาดการณ์ว่าในการประชุมสุดยอดผู้นำยุโรปในคืนนี้นะคะ จะไม่สามารถแก้ไขวิกฤตหนี้ยูโรโซนได้ ส่วนในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ราคาก็เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 1,555 ราคาก็ rebound ขึ้นมาได้เล็กน้อยนะคะ หลังจากที่ปิดตลาดโคเม็กซ์ไปที่ 1550 นะคะ เรายังมองว่า มีแนวต้านหลักๆที่บริเวณ 1565 นะคะ แล้วก็ 1570 นะคะ การ rebound ก็ค่อนข้างที่จะอ่อนแรงนะคะ ในส่วนของตัวเลขจำนวนผู้ขอรับการสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ ก็ลดลงไป 6,000 รายนะคะ GDP ไตรมาสที่ 1 นะคะ ก็อยู่ที่ 1.9% ไม่ต่างจากการประกาศครั้งก่อนนะคะดัชนีหุ้นดาวโจนส์ค่อนข้างผันผวนนะคะ จากที่เปิดตลาดติดลดลงไป100กว่าจุดนะคะ แต่ในช่วงท้ายตลาดก็คืนกลับมาลดลงเพียง 24 จุดนะคะ SPDR ยังถือทองเท่าเดิมนะคะ ยูโรอ่อนนะคะ ดอลลาร์แข็ง ส่วนเงินบาทอยู่ที่ 31.87 นะคะ ก็อ่อนตัวลงมาเล็กน้อย ราคาน้ำมันดิบลดตัวลงแรงถึง 2.52 เหรียญนะคะ เรามาดูกราฟทางเทคนิคกันนะคะ นี่เป็นกราฟราคาทองคำในราย 120 นาทีนะคะ ก็แนวต้านแรกนะคะ ก็คือบริเวณ 1,560 นะคะ ถัดมา 1,600 1,570 แล้วก็ 1,575 นะคะ มองว่าโอกาส rebound ขึ้นมาถึงบริเวณ 1570 1575 มี แต่ไม่น่าจะผ่านนะคะ เพราะฉะนั้นก็จึงแนะนำให้เปิด short บริเวณแนวต้านนะคะ แต่ มีจุด stop loss ที่ 1586 นะคะ ถ้าหากว่าทะลุ 1586 ขึ้นมาได้เนี่ย อาจจะไปได้ไกลกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นให้จุด stop loss ไว้ที่ 1586 เป้าหมายทำกำไรของเราก็คาดว่าน่าจะหลังจากที่ rebound ขึ้นถึงบริเวณแนวต้านแล้วนะคะ น่าจะอ่อนตัวลงมาที่แนวรับเดิม 1545 แล้วก็ 1530 นะคะ สรุปแนวรับนะคะ 1545 1530 แนวต้าน 1570 แล้วก็ 1575 นะคะสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ